โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวอุราฮาร่าคิสึเกะนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเราจะมา พูดถึง skill กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ skill เป็น skill combo นะครับ โล่หมอกโลหิตนะครับ อุราฮาร่าคิสเกะครับ สร้าง damage ใส่ศัตรูเดียวนะครับ มีโอกาส 30% ทำให้เป้าหมายที่โจมตีนะครับ ติดใบนะครับ ต่อเนื่อง1รอบเพิ่มอัตราลด damage ตัวให้ตัวเอง 28% นะครับ ต่อเนื่อง1รอบนะครับ ใบก็คือ Fury Attack จะไม่ทำงานนะครับ damage ของ skill นะครับ 160% นะฮะ และมาที่ Fury Attack นะครับ เป็นของอุราฮาร่าคิสเกะสร้าง damage ใส่ศัตรู1แถวนะครับ มีโอกาส 16% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดพัวพันนะครับ ต่อเนื่อง1รอบนะครับ นี่ก็จะเป็น skill Fury Attack นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ และติดพัวพันนะ นี่คือการติดพัวพันนะครับ ต่อเนื่อง1รอบนะครับ ลดอัตรา damage ของศัตรูทั้งหมดนะครับ 15% ต่อเนื่อง1รอบนะครับ หลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมากและลดอัตราคีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห อ๋อลืมพูดชื่อ skill นะครับ ชื่อ skill ว่าพันธการ ฮิอาโชบิเบนิฮิเมะ บาบาบานะครับ อ๋อก็บานี้นะครับ ก็ผู้พันก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวเหมือน stun เหมือน อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ damage skill ครับ 218% นะฮะ และ passive ทั่วไปนะครับ เพิ่มอัตรา damage 13% นะ แล้วก็ นี่ครับ นี่คือความเก่งของอุราฮาร่าคิสึเกะครับ คือ passive ตอน 4 ดาวนะครับ เป็นจิตแจ่มใสนะครับ เมื่ออุราฮาร่าคิสึเกะครับถูกโจมตีมีอัตรา 50% นะครับ ติดกิไกทำงานนะครับ ทุกครั้งที่กิไกทำงานนะครับ ลดอัตรา damage 10% เมื่อตัวเองปล่อย Fury Attack นะครับ เพิ่มโล่ให้ตัวเองนะครับ ที่เท่ากับเปอร์เซ็นต์ HP สูงสุดนะครับ ผลเลือดไหลของศัตรูทั้งหมดนะครับ แต่ละชั้นมอบโล่ให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดนะครับ โอ้สร้างโล่ให้พันธมิตรทั้งหมดนะครับ ถ้าติดเลือดไหลนะ อันนี้คือไม่ติดเลือดไหลนะครับ ก็จะสร้างโล่ให้กับเราแค่คนเดียวนะครับ และอันนี้คือติดเลือดไหลนะครับ ก็ติดเลือดไหลกี่ตัวก็ได้ครับ ก็จะสร้างโล่ให้กับทั้งทีมนะครับ เท่ากับ 2% ของ HP อุราฮาร่าคิสึเกะนะครับผม กิไกก็คือลด damage ที่จะได้รับ skill ครั้งนี้ 65% เลยนะครับ ลดมากกว่าครึ่งเลยนะครับ โซต่อสู้นะครับ เป็นโซต่อสู้มังกรฟ้านะครับ เพิ่มเปิดฉากฟื้นฟูฟูรี่ 400 แต้มนะครับ และโซต่อสู้ผมใช้เป็นโซต่อสู้จิตใจนะครับ เป็น 3 ดาวนะครับ หรือทุกคนจะใช้ โซอันนี้ก็ได้นะครับ โซ ระแวงนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ มันเหมือนกันนั่นแหละครับนะ แต่อันนี้ของผมมันเป็น ความถนัดเป็นสาย Attack นะครับ ผมก็เลยไม่ใช้นะครับ ผมอัพอันนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และโซต่อสู้พิเศษนะครับ เป็นตัวละครทั้งหมด ในเป้นะครับ เพิ่มเดลเพิ่มเดฟเพิ่มบล็อก เพิ่มขึ้น 1% นะครับ HP โหมด PVP เพิ่มขึ้น 30% นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ พรสวรรค์นะครับของเจ้าของร้านอุราฮาร่านะครับ ใน arena และศึกแย่งชิงเคปจีนะครับ จะอัพ damage และกัดอัตราลด damage ของศัตรูทั้งหมด 0.8% นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ก็มาดูพันธนาการนะครับ พันธนาการก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีไอเซนเทสไซ นะครับ อันแรกนะ แล้วก็ชินจินะครับ แล้วก็ฮิโยรินะครับ ที่ผมยังไม่มีนะ ก็ที่เหลือผมก็ปลุกตื่นเหลืออาวุธนี่นะครับ ปลุกตื่น แล้วก็หลังปลุกตื่นนะครับ หลังปลุกตื่นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อุราฮาร่าคิสเกะสร้าง damage ประมาณนี้เลยนะ อ่าฮะ โอเคครับผมก็เราก็จะมาลองอุราฮาร่าคิสเกะใน arena กันเลยนะครับ ผมก็เหลือรอบตีเหลือ1นะฮะ เอาเป็นคนนี้ เอ้ย คนนี้ความเร็วเยอะกว่าครับ เดี๋ยวเราแพ้แล้ว ต่อไปเป็นคนนี้ละกัน โอเคนะครับ ทีมผมก็จะจัดประมาณนี้เลยนะฮะ เริ่มต่อสู้ auto ไปนะครับ ก็ได้ข่าวว่าอิจิโกะขาวมานะครับ แต่อิจิโกะขาวของผมมาวันจันทร์นะ เอาละครับ เริ่มแรกไมเบริครับ เปิดบังไคไปก่อนเลยครับ แล้วก็สังเงสึตามครับ ฟาดไปใส่ปูครับ แล้วก็โทชิโร่ครับ เฮียวรินมารุมา โทริมารุนะครับ ขออภัย ต่อไปครับ พระเอกของเรา อุราร่าคิสเกะ สร้างโล่ให้กับทั้งทีมนะครับ เพราะว่ามีติดเลือดไหลของซังเงสึนะครับ แล้วก็ปูตามมาครับ จังหวะนี้ไม่ติดคีย์นะครับ แต่ลดฟูรี่ไป โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับ สร้างโล่ให้กับทั้งทีมนะครับ ทุกคนก็เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ